สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Story Day นะคะ วันนี้ก็พากันเข้าป่าเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บผลไม้ป่านะคะ ผลไม้ที่เห็นก็คือ บักนอดจ้า หรือมะนอด จะมีรูปลักษณะคล้ายกับมะเดื่อนะคะทุกคน แต่เขาจะกินได้ค่ะ ลูกที่เราเห็นก็คือลูกที่สุกนะคะ ลูกเขาจะสีแดงค่ะ ถ้ายังสุก ที่เราเห็นก็คือยังไม่สุกนะคะ สามารถเอามากินกับน้ำปลาร้า จิ้มน้ำปลาร้าได้ค่ะทุกคน นี่ก็คือลูกที่สุกค่ะ ส่วนลูกที่ไม่สุก เราก็สามารถนำมาตำได้นะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ที่บ้านใครเคยชิมมั่งหรือเปล่าคะ จะมีแค่อยู่ในป่านะคะทุกคน เรากำลังเก็บลูกที่สุกนะคะ แล้วเราก็จะเอาลูกที่ไม่สุกมาด้วยค่ะ เราจะมาตำให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่วันนี้เราขอโชว์ลูกสุกก่อน วันนี้ฝนตกค่ะ ก็จะชื้นๆหน่อยค่ะในป่า ต้นของเขาจะใหญ่นะคะทุกคน อันนี้รากของเขาก็จะมีลูกเต็มรากเลยค่ะทุกคน นี่ก็เจอลูกสุกอีกแล้วค่ะ เรามาดูเนื้อของเขาข้างในเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเปรี้ยวอมหวาน เวลาเคี้ยวเข้าไปก็จะแตกเปาะๆค่ะทุกคน นี่ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของเราค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปค่ะ